สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ ไปอีกหนึ่งเดือนนะ ชาวธาตุไฟนะ ได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ความสุขสมหวังอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ในหนึ่งเดือนที่จะเกิดขึ้นนี้จะมีอะไรบ้าง ก็เป็นคลิป timeless นะคะ สามารถเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โอเค มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ มาดูกันเปิดแบบพลังงานสดใสสดใสเนาะ ขอเริ่มต้นที่ตัวไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ ดูกันค่ะ ความสุขสมหวังนะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ในหนึ่งเดือนต่อจากนี้ โอ้โห เป็นยังไงล่ะ ก็แปดไม้เท้ามาเลยนะคะ ใครที่รอคอยข่าวดีอยู่นะคะ รอการตอบกลับ รอการตอบรับ ในเรื่องราวของการงาน การเงิน หรือว่าในเรื่องของความรักก็ได้ คือเป้าหมายที่คุณรอคอยอยู่อะค่ะ เรามีความรู้สึกว่ามันกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะ ในหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะ จะได้รับการตอบกลับ ได้รับการตอบรับจากอะไรบางอย่างที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะ มีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาด้วยความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะคะ เหรียญมาถึงเก้าเหรียญเลยทีเดียวนะ แล้วก็มีไพ่ถ้วยขึ้นมานะคะ มีเกณฑ์นะที่หลายคนในที่นี้นะคะ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นอะไรที่รู้สึกว่า เนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณรอคอยมานาน แล้วคุณก็สามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวเองอะ เหมือนเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิง หรือว่าเป็นคนที่แบบแข็งแกร่ง เอ่อ มีความพร้อมเนาะในเรื่องราวของการงาน การเงิน คือพรั่งพร้อมมากๆเลยอะค่ะ หลายๆคนโฟกัสกับที่ชีวิตของตัวเองได้แบบจริงจังและผลักดันให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะ มันแบบเป็นพลังงานบวกมากๆเลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไป ไปกันต่อค่ะ ชาวธาตุไฟ โอ้โห สวยงามมากนะ มา เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ข่าวดีความสุขสมหวังนะ จะมีอะไรอีกจ๊ะ ว้าว <laughs> The Lovers ขึ้นมาเลยนะคะ The Strength ขึ้นมานะ ชาวธาตุไฟค่ะ และเก้าถ้วยนะคะ โอ้โห คือพลังงานสำหรับเนี้ยเราต้องบอกว่าน่าจะเป็นในเรื่องของโทนขึ้นมาอย่างเงี้ย เราจับพลังงานได้ถึงในเรื่องราวของความรักนะคะ ความสัมพันธ์ ตัวคุณจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆเลยในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้อะค่ะ ภายในหนึ่งเดือนเนี่ย คือเป็นอะไรที่ช่วงที่คุณมีออร่า คุณดูมีความสุข มีเสน่ห์ ดูน่าเข้าหานะคะ แล้วก็ คือใครที่เจอคุณในช่วงเนี้ยอาจจะเกิดแบบภาวะที่แบบสามารถตกหลุมรักได้ตั้งแต่แบบแรกเจอเลยก็ได้ หรือรู้สึกว่าคำพูดของคุณดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนี่ย ถ้าเป็นคุณผู้หญิงอะเรามองว่าคุณจะควบคุม control ความสัมพันธ์ได้เหมือนกับคุณ manage บริหารจัดการอะไรต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีโอกาสมีทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ด้วยให้คุณได้แบบคิดไตร่ตรองว่าคุณจะเลือกในทิศทางไหนแนวทางไหนนะคะ โอ้โห ยิ้มได้แบบ กว้างๆเลยนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะ โอเค มาดูกันต่อเลยจ้ะ ว้าว ความสุขสมหวังนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ที่จะเกิดขึ้นในหนึ่งเดือนต่อจากนี้นะคะ ไพ่สิบดาบขึ้นมานะคะ ไพ่ The Emperor และไพ่ห้าไม้เท้านะคะ เรื่องราวที่มีในความแบบเป็นอีโก้ ความเป็นตัวตนของตัวเอง ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ หรือว่าการที่คุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง หรือปัญหาความขัดแย้งกับใครอะค่ะ แล้วเรื่องอะไรที่ติดอยู่ในใจของคุณที่มันผ่านมาแล้วยังไม่สามารถที่จะดึงออกไปได้ สิบดาบเป็นอะไรที่แบบน่าจะหนักหน่วงแบบทำให้คุณแบบรู้สึกว่ามันเจ็บมันทุกข์มากๆอะค่ะ ก่อนหน้านี้อะเรามองว่าในช่วงหนึ่งเดือนต่อจากเนี้ยความสุขของคุณน่ะคือคุณสามารถที่จะ control ควบคุมสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันอยู่ในที่ของมัน คือคุณอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสหรือว่าสนใจกับมันมากเท่าที่ควรแบบทิ้งไปเลย คือมีความรู้สึกว่าตัวคุณน่ะเป็น The Emperor ขึ้นมา คือคิดแยกแยะวิเคราะห์ต่างๆอย่างมีเหตุผล มีภาวะความเป็นผู้นำ แล้วก็ตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างมีเหตุผลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้ตัวคุณน่ะดูมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา เอ่อ สามารถจัดการเรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ดี manage แก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ อืม คือเหมือนกับความทุกข์ที่คุณเคยแบกมาไว้ก่อนนะเนี่ย แบกมานานด้วยนะ มัน มัน มันจะค่อยๆแบบ มันไม่ได้หายไปนะ แต่ว่าตัวคุณน่ะ เหมือนรู้แล้วว่าตัวเราต้องโฟกัสกับอะไร ต้องยึดถืออะไร ใช้เหตุผลเป็น เอ่อ สิ่งที่ยึดเหนี่ยว เป็นสิ่งหลักเลยในการตัดสินใจทำอะไรต่อจากนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้ชีวิตคุณน่ะมีการบริหารจัดการอะไรต่างๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ โอ้ พลังงานแบบบวกสุดๆนะ ชาวธาตุไฟมาต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเป็นคำแนะนำจากไพ่นะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆคือเรื่องราวดีมากๆเลยนะคะ ความสุขสมหวังที่คุณจะได้เจอนะ หลายๆคนเข้ามาเนี่ย มนอยากให้ทุกคนมีความเชื่อก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยคู่ควร แล้วก็เป็นคนที่มีคุณค่า ทุกคนเป็นคนที่มีคุณค่าในรูปแบบของตัวเอง ทุกคนมีเป้าหมายของตัวเองใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดวันนึงเราไปเจอสถานการณ์ต่างๆที่ไม่มีใคร เอ่อ เห็นคุณค่าหรือคุณรู้สึกว่าคุณถูกลดค่าลงเนี่ย ให้คุณดึงตัวเองกลับมา และคุณต้องพิจารณา คุณค่าในตัวเองด้วยตัวคุณเองนะคะ ไม่ใช่ให้คนอื่นมาบอกแล้วสามารถที่จะลดค่าคุณได้ คุณต้องไม่เชื่อสิ่งเหล่านั้นนะ คุณต้องเชื่อว่าตัวคุณเองมีคุณค่าเพียงพอที่จะได้รับสิ่งดีๆด้วยนะคะ โอเคมาเพิ่มเติมกันนะ ความสุขสมหวังที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีไพ่ห้าดาบขึ้นมาแหละ มีไพ่เด็กถือถ้วยนะจ๊ะ แปดถ้วยค่ะ ความสุขสมหวังของชาวธาตุไฟเร็วๆนี้นะคะ King of Swords นะ ปัญหาต่างๆกำลังจะได้รับการจัดการแก้ไขแล้วค่ะ อะไรที่มันปวดหัว อะไรที่มัน toxic นะ ตัวคุณเลือกที่จะเดินออกมา มีไพ่แปดถ้วยด้วย เหมือนกับกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่รู้สึกว่าเป็นการอิ่มฟูเติมเต็มในหัวใจได้แบบดีมากๆเลยนะคะ มีไพ่ King of Swords ขึ้นมา มีไพ่ห้าดาบนะ อะไรที่คุณรู้สึกก่อนหน้าเนี่ยมันไม่โอเค มันมีการทะเลาะเบาะแว้ง มันมีอะไรที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่โอเคกับชีวิตคุณเลย ทำให้คุณเดินหน้าใช้ชีวิตประจำวันได้ลำบากเนี่ย ตัวคุณจะเดินออกจากปัญหาทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังนะคะ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความสดใสมากยิ่งขึ้นนะ แฮปปี้นะ ชาวธาตุไฟมาต่อกันเลยนะคะ ขอดูคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมให้ชาวธาตุไฟนะ สิบไม้เท้ามาอีกแล้วนะจ๊ะ อ๋อ เมื่อกี้สิบดาบเนาะ ที่มีสิบไม้เท้าขึ้นมานะคะ Queen of Swords นะ แล้วก็ Queen of Wands มีราชินีถือไม้เท้านะคะ ราชินีถือดาบ โอ้โห ราชินีถือเหรียญ อืม ไม่ปังให้มันรู้ไปนะคะ คือต่อไปนี้คุณไม่ใช่เด็กน้อยต่อไปแล้วนะ คุณเป็นราชินีนะคะ ขึ้นมาถึงสามใบเลย มีทั้งถือดาบนะคะ ถือไม้เท้าแล้วก็ถือเหรียญนะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดีมากในทุกๆเรื่องต่างๆ บอกเลยนะว่าตอนนี้ค่ะ ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามา มันไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลย ไม่ย่อท้อ ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยคิดแบบนี้ แต่ณจากจากนี้ไปอะค่ะ ความรู้สึก ความคิดคุณจะเปลี่ยน คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และเชื่อมั่นเลยว่าตัวเองเป็น มีภาวะความเป็นผู้นำ มีภาวะในการตัดสินใจที่ดี สามารถแก้ปัญหาได้แน่นอน มีปัญหาอะไรไม่กลัวนะคะ เพราะตัวคุณคือราชินีถือดาบ ราชินีถือไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ ไม่ว่าอะไรเข้ามาในเรื่องราวของการเงิน การงาน หรือว่าความรักความสัมพันธ์อะไร ที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ตัวคุณแก้ได้หมดเลยนะคะ เยี่ยมยอดมากนะ ชาวธาตุไฟนะคะ โอเคมาดูกันต่อนะจ๊ะ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะไพ่ Death นะคะ แล้วก็ไพ่ The Tower นะ เรามองว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีปัญหาอะไรมันกำลังจะจบลงแล้วนะคะ แบบที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะ ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องราวที่แบบไม่ดีหรืออะไรนะคะ มองว่าตัวคุณจบกับปัญหาอะไรบางอย่าง ได้แบบชนิดที่เรียกว่าเร็วกว่าที่คุณคิดเนาะ แล้วก็อะไรบางอย่างที่มันใช่มันจะวนกลับมา แต่อะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่เนาะ มันก็ต้องจบลงนะคะ เป็นเรื่องปกติ แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็อยากให้คุณคิดแบบนี้เนาะ โอเคค่ะ เรามาดู Oracle Card กันนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ว้าว ขอพลังงานดีๆเลยนะคะ ให้ชาวธาตุไฟนะ Fierce Sundays โอเค ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ ใครจะเป็นยังไงอะเราไม่รู้แล้วแหละ แต่ตัวคุณน่ะจะ rewrite เรื่องราว story ของตัวเองขึ้นมาเลย คุณมีเป้าหมายยังไง ณ ช่วงนี้เราจะเห็น action ที่คุณแสดงออกมาเป็นแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็อยากให้คุณน่ะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง เฉลิมฉลองกับการเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำอะไรต่อจากนี้นะ เพื่อตัวของตัวเราเองอะมากยิ่งขึ้นกว่าที่ผ่านๆมานะคะ รับรองได้เลยว่าตัวคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้มนฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีหัวข้ออะไรที่เพื่อนๆอยากให้ทำนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ